โอ้ย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ นี่คือรายการ SSRMLQ TV ครับ
อ๋อ
วันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไรนะ ชื่อเกมอะไรนะ
อืม
ผมไม่รู้
ปิด อืม
เป็นเตะนะ Infestation เหรอ ครับโอเคครับ Infestation frame rate แบบโคตรตกต่ำขนาดจิตมาก ผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะต้องคำอ่ะเป็นครั้งแรก กด I เฮ้ยไม่ใช่พูดผิด กด I เข้าในกระเป๋าครับ ไงต่อ เราจะหาของได้จากไหน อ้าว หาของได้จากไหน อย่าบอกนะต้องวิ่งไปเรื่อยๆ
วิ่งไปเรื่อยๆ
ว้าว
เรื่อยๆเลยตรงนี้นี่มันจะมี
อ๋อไม่ต้องสงสัยครับว่าเสียงอะไรน้องผมเล่น GTA อยู่นะ ทำไมวิ่งไม่ได้
ไม่ใช่ถึงเช้าเลย
ก็ไม่แหลกนะ frame rate ก็
สองเสร็จ
<laughs> frame rate 7นะ แล้วเมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย
กด ESC มันปิดเซิร์ฟไปได้
อู้เที่ยงคืน แย่แย่แย่ คอนปิเซิร์ฟเหรอ ไม่รู้ครับผมเล่น Infestation อยู่ แต่ละเซิร์ฟเวลาเท่ากันไหม เท่ากันหมดเลย
ไอ้มันอยู่เป็นเกี่ยวกับแล้วนี่
อ้าวไอ้สิ่งนี้คืออะไร มีที่ไหน วายเกมเน็ต สุดยอดมาก เราเจออะไรด้วย ไอ้แสงสว่าง แล้วปืนเราจะหาได้จากไหนเนี่ย อะไรนี่ ชอร์ตบิ๊กบอลยูทูบอะไรไม่รู้จะเอาปืนนะ ก็มันเปลี่ยนเป็น FPS ยังไง
ไม่
เปลี่ยนเป็นแบบวิว
โอเค
อ๋อ ว้าวไม่ขึ้นมา กระดึบกระดึบอ๋อกดแซดกระดึบ ผู้ชายแล้ว ก็ไม่แหลกเท่าไหร่นะเนี่ย อ้าวไม่มีเงา
งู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 
เออใช่งงเล่นมาเป็น เดี๋ยวก่อน โอ้พออะไรไม่รู้แป๊บนึง เอ้ย ไม่ กดอันนี้ออกจากเกมใช่ปะ เกมเด้งไปเลย อ๋อโอเคแต่เด้ง โอเค แล้วเซิร์ฟนี้มันคืออะไร
นี่มันไม่ได้เพราะมันทดสอบมันจะเป็น
มันใหญ่เล่นไม่ได้
มันแต่อันเราเล่นไม่ได้เพราะมันเป็น ถ้าเล่นมากกว่า12 ชั่วโมง เล่นมากกว่า12 ชั่วโมง
แล้วอันเนี้ย
ผมชอบผมไม่รู้อ่ะ ร้านสองไม่ได้เรียน
คือเล่นอยู่ปกติเลย
ไม่
ต้องคุยกับใครอยู่
ไม่ช่วยที่เป็น
น้องคนนี้ชื่อนัดเล่นเซิร์ฟไหนอยู่
ไม่ยังไม่
ช่างแม่ง เมื่อกี้ตายในเซิร์ฟ3จำได้เลย
ตายเมื่อกี้
ตอนใช้กิ้งกือ อ่ะ แล้วช่วงสงกรานต์นี้จะหมดตอนไหน28 เมษายน ก็ทำไม CPU ปั่น ใช้ เรียน เป็นคนนะ ก็แล้วมันให้วิ่งไปไหนอะเนี่ย
นี่ไปยิงเขา
เจ้าเราไปยิงเลย
โอ้โห
หลังเราปืนไม่มี จำสวยๆ กดแล้วจะวิ่งผ่านหน้าบ้าน ไหนอ่ะ ว่า เอาไม่ได้ แปะ วาดโห
เว้ยเว้ยเว้ย
เอากระโดดข้ามได้มีบอก มีใครอยู่ไหมเอ่ย นั่นไม่มีอะไรให้เก็บด้วย โอ้โห นายไรหาพวกไทย แสดงว่ามีฝรั่งเล่นด้วยเหรอเนี่ย
อืม
เอาหาพวกใหม่ ครับ ตามมา สุดท้ายแล้วไง ปืนก็ไม่มี จะทำอะไรได้ ไป ผมบอกเลยครับผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกมันรู้สึก เล่นไม่ถนัดเลยตั้งแต่เล่นเกมมาก่อนเลย โอ้ยใครฟาด โน อะไรนี่ อะไร ชีพหาย ไปเลย
มันหนึ่งแล้วพี่เต้
เอาละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับโอ้ยเล่นไม่เป็น